วันนี้เรามาไล่กัน เราว่าจะมาตัดสับปะรด
เหลือขนมเอาขนมนะมาให้พี่กินหน่อย
โหบรรยากาศดีจังเลย โหน้องกายบรรยากาศดีเนาะ My God วันนี้เข้าป่า มาหาหน่อไม้ ไล่สับปะรดป่าสับปะรด นี่สับปะรดนี่หัวหนึ่ง นี่สับปะรด สับปะรด สับปะรด
โอ้ได้สองฝักเลยนะ นี่
สับปะรด สับปะรด ให้ตรงนี้ก่อน นี่คืออันนี้ขนาดเราไม่ได้เดินเข้าไปป่านะเพื่อนๆเราเดินแค่ริมสวน เดินแค่ริม สุกเต็มเลย นี่ขนาดเราเดินแค่ริมนะ สับปะรด มันสุกเต็ม ทิ้งหมดเลย ห่างจากอำเภอเมืองเลยอ่ะ7 กิโล ที่ของเรามันอยู่ตรงนี้ติดถนนใหญ่เลยนะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นที่ลุ่มอ่ะ แล้วก็เนื้อที่2 ไร่เอง เพื่อนๆมีไอเดียอะไรแนะนำไหมคะว่า เราสมควรจะทำอะไรดี ที่มองไปอ่ะนั่นก็คือที่ของเราข้างหลังสายไฟแต่ว่ามันเป็นที่ลุ่มมันมีน้ำ มีคนบอกให้เราปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกไว้แล้วรอเก็บเกี่ยวทีเดียวเลย ส่วนเราก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดี ที่ลุ่มแล้วมันเนื้อที่มันก็ไม่เยอะ2 ไร่ แต่ว่ามันติดถนนใหญ่นะ นึกไม่ออกว่าจะทำอะไร จะขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ไม่กล้าจับปลาขาย